ขอบสนามจับมือเดอะนัทขอเสนอเรื่องราวของสุดยอดสโมสรที่คว้าแชมป์มามากที่สุดของเกาะอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนับสนุนโดย Community Football Online เอส เอเชีย เก้าเก้า ดอท คอม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการแต่งตั้งแมตต์บัสบี้กุนซือหนุ่มไฟแรงวัยเพียงแค่ สามสิบหก ปีเข้ามาเป็นนายใหญ่ของสโมสรโดยประวัติของบัสบี้สมัยนักเตะก็คือนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลมาก่อนรวมถึงเป็นนักเตะดีกรีทีมชาติสกอตแลนด์โดยการทำงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คืองานคุมทีมครั้งแรกของเขาในตอนแรกบัสบี้เองก็ได้รับข้อเสนอจากลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันแต่ว่าสุดท้ายเขาก็เลือกที่จะมาเริ่มงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากการชักชวนของเจมส์กิฟสันประธานสโมสรและเจมส์ร็อกค่าหนึ่งในบอร์ดบริหารของทีมที่กลายมาเป็นเพื่อนสนิทของเขาบัสบี้เป็นคนที่เชื่อมั่นในระบบเยาวชนมากเขาจึงสร้างทีมที่มาจากเยาวชนของสโมสรซึ่งในยุคนั้นบรรดาเด็กๆของแมนยูล้วนแล้วแต่เป็นโคตรบอลทั้งนั้นทั้งเอ็ดดี้โคแมนมาร์คโจนบ๊อบบี้ชาลตันหรือจะเป็นดันแคนเอ็ดเวิร์ดที่ได้ชื่อว่าเป็นอัจฉริยะของลูกหนังในรอบร้อยปีพวกเขาเหล่านี้คือแกนหลักสำคัญของแมนยูในการก้าวขึ้นมาคว้าแชมป์ลีกได้ในช่วงยุคปี ห้าสิบ โดยทีมชุดนั้นอายุเฉลี่ยส่วนใหญ่อยู่ที่ราว ยี่สิบสอง ปีจนถูกขนานนามว่าบัสบี้เบบหรือเหล่าเด็กๆของบัสบี้พวกเขาเอาชนะคู่แข่งได้มากมายทั้งในลีกรวมไปถึงการเล่นในระดับฟุตบอลสโมสรยุโรปโดยการแข่งขันยูโรเปียนคัพได้เริ่มต้นเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า แต่ว่าในช่วงแรกนั้นสมาคมฟุตบอลอังกฤษปฏิเสธที่จะอนุญาตให้ทีมในประเทศไปแข่งรายการนี้ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าไม่มีใครเชื่อว่ารายการนี้จะไปรอดอีกสาเหตุหนึ่งก็คือกลัวเสียหน้าเพราะพวกเขาเชื่อว่าลีกและบอลถ้วยของพวกเขาคือที่สุดแล้วแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่สนกับแนวคิดดังกล่าวบัสบี้ได้ส่งทีมไปลงแข่งในรายการนี้และก็ทำผลงานไประบือลือลั่นทั่วยุโรปโดยไปแข่งกันไปถึงรอบรองชนะเลิศแต่ว่าไปพ่ายกับเรอัลมาดริดมหาอำนาจลูกหนังจากสเปนแต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะตกรอบเหล่าบัสบี้เบบก็ได้รับการยกย่องไปทั่วมันเป็นเหมือนการประกาศให้โลกรู้ว่ายังมีกลุ่มเด็กมหัศจรรย์รวมตัวกันอยู่ที่นี่โดยเฉพาะแมตช์ที่ไล่ถล่มอันเดอร์เลชไป สิบศูนย์ นั่นคือแมตช์ที่เป็นสุดยอดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การเล่นรายการนี้ของทัพปีศาจแดงจากความยอดเยี่ยมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเหล่าขุนพลบัสบี้เบบที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆจนหลายคนเชื่อว่าดีไม่ดีพวกเขาอาจจะประกาศศักดาในการล้มบัลลังก์ของเรอัลมาดริดก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์ยุโรปก็เป็นได้และเผลอๆมันอาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เลยด้วยซ้ำแต่แล้วในวันที่ หก กุมภาพันธ์มันก็เกิดเหตุที่น่าเศร้าที่สุดในประวัติศาสตร์โลกลูกหนังโดยตอนนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งจะเสร็จศึกยูโรเปียนคัพรอบก่อนรองชนะเลิศซึ่งพวกเขาสามารถบุกไปเสมอกับเรดสตาร์เบลเกรดใน สาม ประตูต่อสาม โดยได้ สอง ประตูทีเด็ดจากบ๊อบบี้ชาลตันและ หนึ่ง ประตูจากเดนิสไวโอเลตทำให้สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปได้อย่างน่าทึ่งชัยชนะของพวกเขาคือความยิ่งใหญ่พวกเขาถูกมองว่ามีลุ้นที่จะคว้าแชมป์ในปีนั้นได้พวกเขากำลังจะก้าวขึ้นมาเทียบชั้นกับยอดทีมรายอื่นๆอย่างเอซีมิลานหรือจะเป็นเรอัลมาดริดแต่หัวข่าววันต่อไปกลับกลายเป็นข่าวที่น่าเศร้าที่สุดก็คือข่าวโศกนาฏกรรมที่ฆ่าชีวิตนักเตะของพวกเขาเกือบยกทีมโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นในระหว่างที่พวกเขากำลังเดินทางกลับแมนเชสเตอร์เพื่อไปฉลองการเข้ารอบกับแฟนๆแต่ว่าตอนนั้นพวกเขาต้องแวะไปเติมเชื้อเพลิงที่กรุงมิวนิกประเทศเยอรมันท่ามกลางสภาพอากาศอันเลวร้ายที่มีน้ำแข็งเกาะบนปีกเครื่องบินบางทีเรื่องโศกนาฏกรรมอาจจะเป็นเรื่องที่ฟ้า กำหนดเอาไว้เพราะตอนแรกเที่ยวบินนี้ทำท่าจะยกเลิกเพราะว่ากัปตันเจมส์ผู้เป็นคนขับเครื่องบินสายมรณะนี้ไม่สามารถนำเครื่องขึ้นได้ถึงสองครั้งซึ่งในตอนแรกเขาตัดสินใจยกเลิกเที่ยวบินตามคำแนะนำของวิศวกรว่าด้วยสภาพอากาศเลวร้ายขนาดนี้ไม่ควรเสี่ยงดีกว่าโดยดันแคนเอ็ดเวิร์ดรวมถึงนักเตะคนอื่นในทีมก็ได้ทำการส่งเท็กซ์ไปบอกกับครอบครัวว่าวันนี้คงยังไม่ได้กลับบ้านไว้เจอกันพรุ่งนี้แต่สุดท้ายกัปตันเจมส์นั้นกลัวว่าจะกระทบกับเรื่องตารางเวลางานและได้เชื่อว่าเขาน่าจะเอาเครื่องขึ้นไปได้จึงได้ตัดสินใจเอาเครื่องขึ้นอีกครั้งและนั่นก็คือการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตเพราะว่าคราวนี้ไม่โชคดีเหมือนสองครั้งแรกเครื่องบินไม่สามารถขึ้นได้และลื่นไถลบนรันเวย์ไปชนกับคานบ้านคนและฟาดกับต้นไม้เกิดไฟลุกขึ้นท่วมเครื่องแน่นอนว่าผลของมันก็คือนักเตะของแมนยูไนเต็ดหลายรายต้องเสียชีวิตรวมไปถึงดันแคนเอ็ดเวิร์ดที่ถูกมองว่าจะเป็นสุดยอดนักเตะต้องมาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในอีกไม่กี่วันต่อมาเนื่องจากทนพิษบาดแผลไม่ไหวโรเจอร์บายเอ็ดดี้โคแมนเลียมวีแลนเจมส์เบนมาร์คโจนเสียชีวิตทันทีที่เครื่องบินส่วนบิลโฟกแฮร์รี่เกิร์กบ๊อบบี้ชาลตันเซอร์แมตต์บัสบี้รอดตายได้ราวกับปาฏิหาริย์มันคือการสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการลูกหนังโดยเมื่อข่าวนี้ออกไปก็ได้เห็นน้ำใจจากทุกสโมสรในอังกฤษที่ยื่นเข้ามาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยการเสนอให้ยืมนักเตะใช้งานซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือลิเวอร์พูลแต่ว่าตัวของเจมี่เพอร์รี่ผู้ช่วยของบัสบี้ที่ขึ้นมาคุมทีมแทนที่ของเจ้านายที่ต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก็ขอรับเอาไว้แค่น้ำใจเท่านั้นและหลังจากนั้นก็เป็นการปิดตำนานทีมดาวรุ่งมหัศจรรย์บัสบี้เบบไปแบบสุดเจ็บปวดเหลือเอาไว้แต่นักเตะบางคนที่ต้องสู้ต่อเพื่อที่จะกลับมาพาสโมสรให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งเหตุโศกนาฏกรรมครั้งนี้มันเลยกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนถึงยุคปัจจุบันว่าเวลาที่มีนักเตะใหม่เข้ามาสู่ทีมก็จะมีการแจกวิดีโอหรือยุคปัจจุบันก็เป็นคลิปหรือ ดี วี ดี ที่ให้นักเตะได้รับรู้ถึงเหตุการณ์ในคราวนี้และจะมีวิทยากรที่บรรยายก็คือบ๊อบบี้ชาลตันผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ในคราวนั้นชาลตันยอมรับว่าเขาต้องการให้ทุกคนรับรู้ว่าพวกเพื่อนร่วมทีมในยุคนั้นของเขาสุดยอดขนาดไหนสำหรับเด็กที่เกิดไม่ทันซึ่งเขาจะหงุดหงิดมากยามที่เห็นเด็กรุ่นหลังคลางแคลงใจในความสามารถของดันแคนเอ็ดเวิร์ดเพื่อนรักของเขาที่ทุกคนเชื่อว่าหากไม่ด่วนจากโลกนี้ไปเขาจะต้องเป็นตำนานโลกลูกหนังอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามโศกนาฏกรรมครั้งนี้แม้มันจะเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่แต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนับหนึ่งใหม่อีกครั้งเพื่อสานต่อสิ่งที่ทีมบัสบี้เบบชุดแรกทำไม่สำเร็จนั่นคือการเป็นอันดับหนึ่งของยุโรปและพวกเขาก็ทำมันได้จริงๆโปรดติดตามตอนต่อไปได้วันพรุ่งนี้ที่เดิมสองทุ่มตรงนะครับขอบคุณเรื่องราวอันสุดยอดจากแฟนเพจ The Nut ซัดหมดแม็กซ์